I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ โอซาน Kabak ประกาศกร้าวว่าตัวเขากับแนทฟิลิปจะเก็บคลีนชีทให้ได้อีกครั้งในเกมบุกเยือนเรอัลมาดริดในค่ำคืนวันอังคารนี้ โอซาน Kabak ในกับกองหลังในวัย ยี่สิบ ปีของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาหนุนหลังตัวเองและนาธาเนียลฟิลิปคู่หูในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของทีมในเวลานี้ว่าพวกเขาทั้งสองคนจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อรักษาคลีนชีทอีกครั้งหนึ่งในการประทะกับเรอัลมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนวันอังคารนี้พร้อมเชื่อว่าการไม่เสียประตูนอกบ้านนั้นจะทำให้ลิเวอร์พูลมีโอกาสเข้ารอบต่อไปสูงมากเพราะเชื่อว่ากองหน้าสามประสานของทีมนั้นจะต้องทำอะไรได้ในเกมนี้ใส่คู่แข่งได้อย่างแน่นอน โดยนั้นตั้งแต่ที่ทางเจอร์เก้นคล็อปนะครับเลือกไว้ใจให้โอซัน Kabak และแนทฟิลิปยืนจับคู่กันในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและโยกฟาบิโยกลับมายืนในตำแหน่งกองกลางที่ตัวเขาถนัดอีกครั้งหนึ่งโดยการจับคู่กับโอซัน Kabak และแนทฟิลิปนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์เป็นอย่างมากของทีมหงส์แดงนั่นเพราะณตอนนี้พวกเขาทั้งสองคนเล่นกันได้อย่างเข้าขาและสามารถเก็บคลีนชีทได้ถึงสี่ครั้งด้วยกันนะครับในเวลานี้รวมกับทีมนะฮะ โดยเมื่อเกมวันเสาร์ที่ผ่านมาที่ลิเวอร์พูลบุกไปชนะอาร์เซนอล สามศูนย์ ถึงถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมพวกเขาก็เก็บคลีนชีทได้และทำให้ทีมกลับมามีความมั่นใจในการจบสี่อันดับแรกอีกครั้งหลังจากมีแต้มตามหลังเชลซีทีมอันดับที่สี่ของตารางคะแนนเหลือเพียงแค่สองแต้มเท่านั้น โดยโอซาน Kabak ก็ได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทางเว็บไซต์สโมสรลิเวอร์พูล ดอท คอม เกี่ยวกับการโฟกัสในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่กำลังจะเกิดขึ้นในค่ำคืนวันอังคารนี้ว่า ตัวนักเตะของทีมลิเวอร์พูลทุกคนกำลังโฟกัสไปที่เกมที่พวกเราจะออกไปเยือนเรอัลมาดริดในเลกแรกของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศที่ประเทศสเปนโดย Kabak เล่าว่าตัวผมและนัทฟิลิปตอนนี้เราทั้งสองคนมีความเข้าใจกันมากขึ้นเรามีการสื่อสารในการเล่นแบบรู้ใจและฟอร์มการเล่นของเราทั้งสองคนกำลังพัฒนาขึ้นในทุกๆวันตอนนี้เราเก็บคลีนชีทได้แล้วสามนัดติดต่อกันและผมก็หวังว่าเราจะรักษามันได้อีกครั้งในเกมที่จะบุกไปเยือนเรอัลมาดริดเพราะเรื่องนี้มันสำคัญมากๆสำหรับพวกเราในการผ่านเข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและตัวผมก็มีความสุขมากๆถ้าหากเราทำสิ่งที่เราตั้งใจจะทำให้มันสำเร็จ ตอนนี้ทีมของเรากำลังกลับมามีความมั่นใจอีกครั้งหลังจากเอาชนะอาร์เซนอลไปได้สามประตูต่อศูนย์และเราก็เชื่อว่าเกมเยือนเรอัลมาดริดในวันอังคารนี้จะสามารถเค้นฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมออกมาได้อีกครั้งหนึ่งเกมนี้เราจะไม่ต้องการพ่ายแพ้ก่อนในนัดแรก ดังนั้นเป้าหมายของผมและนัดก็คือจะทำยังไงก็ได้ไม่ให้ทีมเสียประตูและเมื่อทีมของเราไม่เสียประตูนั่นหมายความว่าเราก็จะไม่แพ้ในเกมนี้ดังนั้นพวกเราทั้งสองคนจะตั้งใจจะเก็บคลีนชีทในเกมนี้ให้ได้อีกครั้ง หลังจากทำสำเร็จมาแล้วสามนัดติดต่อกัน จากนั้นนะครับโอซัน Kabak ก็ได้เล่าถึงการที่ตัวเขาได้สัมผัสในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกหลังจากที่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลว่า เรื่องราวนี้ตัวผมไม่สามารถบรรยายเป็นความรู้สึกของตัวเองออกมาได้หมดเพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากสำหรับตัวผมเพราะเมื่อปีที่แล้วผมยังเป็นนักเตะระดับธรรมดาในลีกบุนเดสลีกาเยอรมันยังไม่เคยสัมผัสบรรยากาศความสุดยอดของฟุตบอลยุโรปและผมก็ได้สัมผัสมันแล้วณตอนนี้นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อเดือนมกราคมตอนนี้ผมมีความสุขมากที่เล่นกับสโมสรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ และมันเป็นเกียรติสำหรับตัวผมมากๆทุกๆวินาทีทุกๆเกมที่ผมลงเล่นผมจะพยายามทำมันให้ดีที่สุดและพยายามช่วยเหลือทีมอย่างเต็มที่และเต็มความสามารถผมมีความสุขมากที่ได้อยู่ที่นี่โอซาน Kabak ให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการ ตำนานปืนสับฟอร์มซาลาห์ไม่คมเลยแม้จะทำได้หนึ่งประตู โทนี่อดัมนะครับอดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษวิจารณ์โมฮัมเหม็ดซาลาห์กองหน้ากึ่งปีกของหงส์แดง ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างย่ำแย่ในเกมบุกชนะอาร์เซนอล สามศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนที่ผ่านมาแม้ซาลาห์จะยิงหนึ่งประตู เกมนี้ซาลาห์ทำไปหนึ่งประตูส่งผลให้ดาวเตะทีมชาติอียิปต์ทำแล้วสิบแปดประตูมีลุ้นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้อย่างไรก็ตามโทนี่อดัมก็มองว่าเกมนี้ซาลาห์ควรที่จะทำได้ดีกว่านี้เพราะมีโอกาสหลายต่อหลายครั้งโดยระบุว่าเกมนี้ผมคิดว่าเขาเล่นได้แย่มากนะเขาน่าจะมีโอกาสจบสกอร์ราวเจ็ดครั้งด้วยกันและมีบางครั้งนะครับที่สถานการณ์แบบตัวต่อตัวเขาน่าจะทำได้สี่หรือห้าประตูในเกมนี้และเขาก็พลาดโอกาสทอง สองถึงสาม ครั้งในครึ่งแรกเขาไม่มีความเฉียบคมเอาเสียเลย ทีนี้จากการที่ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะอาร์เซนอลทำให้หงส์แดงเก็บเพิ่มเป็นสี่สิบเก้าคะแนนไล่จี้พื้นที่ท็อปโฟร์เหลือเพียงแค่สองคะแนนยังมีโอกาสลุ้นไปลุยศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้านะฮะ ขอเวลาที่เหมาะสมเอียนรัตมั่นใจสุดท้ายแล้วเจอราร์ดจะคุมทีมลิเวอร์พูลแน่นอน เอียนรัตนะครับตำนานดาวยิงของลิเวอร์พูลเชื่อว่าสุดท้ายแล้วสตีเวนเจอราร์ดตำนานกัปตันทีมหงส์แดงจะกลับมารับงานคุมทีมในถิ่นแอนฟิลด์อีกครั้ง อย่างไรก็ตามเอียนรัตก็เชื่อว่าต้องอยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมเพราะหากมาคุมเร็วไปก็อาจจะเกิดผลในแง่ลบเหมือนกับแฟรงค์แลมพาร์ดกับเชลซีก็ได้ เจ้ามือไม่เคยผิดหวังหมายถึงตามคาดแน่นอนหวังว่าเจอร์เก้นคล็อปจะอยู่กับลิเวอร์พูลไปอีกนานเพราะว่านั่นหมายถึงสโมสรกำลังทำงานได้ดีเอียนรัตกล่าวแต่ผมเชื่อว่าแน่แหละเขาเจอราร์ดจะเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลแต่มันก็ไม่ใช่วันพรุ่งนี้จะเกิดขึ้น ผมแน่ใจว่าในระยะยาวเราจะได้เห็นเจอราร์ดคุมทีมลิเวอร์พูล แต่การคุมทีมจะมีจุดที่ต้องเรียนรู้และสตีวีก็ยังคงเรียนรู้อยู่ เวลาคือทุกอย่างในเรื่องนี้นะครับบางทีอาจจะเร็วจนเกินไปก็ได้อาจจะไม่เป็นผลดี ยกกรณีตัวอย่างแฟรงค์ลัมพาร์ดจากดาร์บี้เคาน์ตี้ไปคุมเชลซีที่จริงแล้วผมก็คิดว่าเขาก็ทำได้โอเคนะแต่เขาก็ยังตกงานคุณย่อมไม่อยากจะให้สิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้นกับสตีวีจีแน่นอนนะครับคุณต้องระมัดระวังในการผลักดันผู้คนเร็วเกินไปผมคิดว่าฤดูกาลหน้าครับเจอราร์ดจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการเรียนรู้การป้องกันแชมป์ลีกสกอตแลนด์และการทำผลงานให้ดีในฟุตบอลยุโรปถ้าเขาทำสิ่งนั้นได้นะครับผมก็คิดว่าเขาจะไม่ใช่เป้าหมายของลิเวอร์พูลทีมเดียวนะแต่จะมีอีกหลายทีมเลยล่ะที่เขาอยากได้ไปคุมทีมต่อ มองแบบไหนเจอร์เก้นคล็อปเผยโอกาสติดท็อปโฟร์หลังเกมบุกถล่มอาร์เซนอล เจอร์เก้นคล็อปกุนซือเลือดเบียร์ของลิเวอร์พูลยอดทีมแห่งแดนผู้ดีออกมาพูดถึงโอกาสในการลุ้นติดท็อปโฟร์ในช่วงโค้งสุดท้ายหลังถล่มอาร์เซนอลเละเทะไปสามประตูต่อศูนย์เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันของหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาพูดถึงโอกาสในการลุ้นติดท็อปโฟร์ในช่วงโค้งสุดท้ายหลังเกมลีกนั้นล่าสุดที่บุกถล่มชนะไอปืนอาร์เซนอลของทางมิเกลอาร์เตต้าเทนเนอร์ของสเปนขาดลอยถึง สามศูนย์ โดยเกมที่ผ่านมานะครับทีมเยือนหงส์แดงได้สามประตูจากดิโก้โจต้าที่เหมาคนเดียวสองประตูในนาทีที่หกสิบสี่และแปดสิบสองส่วนอีกลูกได้จากโมเมดซาลาห์ในนาทีที่หกสิบแปดของเกมการแข่งขันนะครับ โดยล่าสุดนะครับเจอร์เก้นคล็อปออกมาแถลงการและกล่าวว่า ผมจะไม่มองไปยังทีมอื่นๆอย่างเชลซีเวสต์แฮมหรือเลสเตอร์ซิตี้หรอกนะเพราะเราต้องการที่จะบรรลุเป้าหมายด้วยตัวของเราเองจริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งในสถานการณ์เวลานี้ก็คือทีมอื่นๆต้องพบกับความพ่ายแพ้ด้วย จากโปรแกรมที่เหลืออยู่เราก็ไม่ต้องเจอกับเชลซีและเลสเตอร์ซิตี้อีกแล้วเรายังมีเกมที่มากพอที่จะทำอันดับขึ้นไปแม้จะยังมีเกมที่ยากอยู่ด้วยก็ตามแต่เราจะทำงานหนักกันต่อไปนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ห้า เมษายนนะฮะ